ภารกิจ skynews ในวันนี้นะครับเรายังคงเกาะติดปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่บ้านขุนสมุทรจีนในจังหวัดสมุทรปราการครับซึ่งขณะนี้นักวิชาการต่างกำลังระดมสมองนะครับเพื่อที่จะหาแนวทางในการสร้างแนวป้องกันชายฝั่งอยู่นะครับโดยจะนำหลักการทางโครงสร้างทางวิศวกรรมชายฝั่งเข้ามาใช้ครับ บริเวณบ้านขุนสมุทรจีนจุดนี้นะครับถือว่าได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรงมากที่สุดและเห็นผลกระทบได้อย่างชัดเจนเพราะมีการกัดเซาะเข้ามามากกว่าสองกิโลเมตรแล้ว ที่สำคัญนะครับผลการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบว่าหากการกัดเซาะบริเวณนี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนจะมีอัตราการกัดเซาะที่เร็วขึ้นและอาจลุกลามถึงกรุงเทพมหานครในอนาคต นักวิชาการนะครับเตรียมใช้บ้านขุนสมุทรจีนเป็นพื้นที่นำร่องแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางผสมผสานระหว่างโครงสร้างทางวิศวกรรมและการสร้างความสมดุลของธรรมชาติ ซึ่งวิธีนี้จะนำโครงสร้างทางวิศวกรรมเข้ามาใช้ในช่วงแรกเช่นการนำเสาคอนกรีตรูปสามเหลี่ยมปักเป็นแนวกันคลื่นขณะเดียวกันจะติดตั้งสาหร่ายเทียมให้ทำหน้าที่ดักเก็บตะกอนในน้ำจากนั้นเมื่อตะกอนเริ่มมากขึ้นจึงค่อยปลูกป่าชายเลนเพื่อช่วยยึดตะกอนไม่ให้ถูกคลื่นกัดเซาะ เมื่อป่าชายเลนขยายพื้นที่ลงไปในน้ำมากขึ้นเท่าไหร่พื้นที่บริเวณชายฝั่งก็จะกลับคืนมามากขึ้นเท่านั้น หากรูปแบบการป้องกันกัดเซาะชายฝั่งในลักษณะนี้ประสบผลสำเร็จก็จะเป็นวิธีการเพิ่มพื้นที่ชายฝั่งทะเลได้เป็นครั้งแรกของโลกและสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ชายฝั่งที่กำลังเจอปัญหานี้ในลักษณะเดียวกันครับ ผู้อำนวยการส่วนจัดการที่ดินชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าที่ผ่านมาการสร้างแนวป้องกันการกัดเซาะซึ่งเป็นโครงสร้างทางวิศวกรรมอย่างเดียวกลับเป็นตัวกระตุ้นให้การกัดเซาะขยายไปยังจุดอื่นมากขึ้น แต่เมื่อมีการนำมาใช้แบบผสมผสานจึงมั่นใจว่าจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
เราคิดว่าโมเดลนี้มันน่าจะน่าจะได้ผลในการที่จะกักเลนกับเก็บไว้ แล้วจะทำให้สภาพของพื้นน้ำนะหรือกระแสคลื่นที่จะมากระทบฝั่งเนี่ยมันชะลอลง แล้วก็หยุดนิ่งทำให้เกิดตกตะกอนในช่วงฤดูที่ไม่ใช่มรสุม นะครับส่วนเรื่องมรสุมนี้ เราก็ คงไม่มีมาตรการอื่นในการที่จะแก้ไขนอกจากจะ ใช้ใช้โมเดลนี้ช่วยไปพลางๆก่อน
ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าชายฝั่งทะเลไทยมีความยาวครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งทะเล ยี่สิบสาม จังหวัดและพบว่ากำลังเผชิญกับปัญหาการกัดเซาะทุกพื้นที่ โดยแนวทางการป้องกันคือต้องมีความสอดคล้องและกำหนดเป็นแผนแม่บทอย่างชัดเจนการแก้ปัญหาทั้งระบบจึงจะเกิดขึ้น จำเริญ รัตนตั้งตระกูล skynews รายงาน